สวัสดีค่ะ หน้า 62 นะคะ การคูณและการหารเกี่ยวกับความยาวนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปคูณเกี่ยวกับความยาวเนาะ เรามาทบทวนความสัมพันธ์ของหน่วยวัดความยาวกันก่อนนะคะ ซึ่งเราจะได้ว่า 1 กิโลเมตรจะมีค่าเท่ากับ 1,000 เมตร 1 เมตรมีค่าเท่ากับ 100 เซนติเมตร 1 เซนติเมตรมีค่าเท่ากับ 10 มิลลิเมตรนะคะ ข้อ 1 นะคะ เขาจะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรกับเมตรนะคะ เวลาเราคูณนะคะ เราจะคูณทีละหน่วยเนาะ ซึ่งข้อนี้เราจะเริ่มคูณจากหน่วยมิลลิเมตรก่อนเลยนะคะ 6 คูณ 8 ได้เท่าไหร่คะ 6 8 เป็น 48 เนาะ ดังนั้นเราก็เขียนลงไปเลยค่ะว่า 6 คูณ 8 ได้เป็น 48 หน่วยมิลลิเมตรเสร็จแล้วเราก็จะขยับมาคูณที่หน่วยเซนติเมตรนะคะ นำ6ไปคูณ 4 ค่ะ 6 คูณ 4 ได้เท่าไหร่คะ 6 คูณ 4 ได้ 24 เนาะ เราก็เลยใส่ 4 แล้วทด 2 ค่ะ ต่อไปเราจะนำ6ไปคูณ 1 ค่ะ 6 คูณ 1 ก็ได้เป็น 6 แต่มีตัวทดอีก 2 ค่ะ 6 บวก 2 ก็เลยเป็น 8 นะคะ ดังนั้นข้อนี้จะตอบ 84 เซนติเมตรกับอีก 48 มิลลิเมตรนะคะ แต่ 1 เซนติเมตรมีค่าเท่ากับ 10 มิลลิเมตรเนาะ ข้อนี้เกิน 10 แล้ว ดังนั้นเราสามารถแปลงหน่วยได้นะคะ 48 เกิดจากอะไรนะคะ 48 ก็เกิดจาก 40 บวก 8 มิลลิเมตรเนาะ ซึ่งเรารู้ว่า 10 มิลลิเมตรมีค่าเท่ากับ 1 เซนติเมตร ดังนั้น 40 มิลลิเมตรก็จะมีค่าเป็น 4 เซนติเมตรใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะกระจายตรงนี้มาค่ะ 40 มิลลิเมตรจะมีค่าเท่ากับ 4 เซนติเมตรนะคะ กระจายมาค่ะ ตรงหน่วยมิลลิเมตรก็จะเหลือแค่ 8 มิลลิเมตรเนาะ หน่วยเซนติเมตรค่ะ จาก 84 บวกไป 4 ก็จะเป็น 88 นะคะ ดังนั้นจะตอบอยู่ที่ 88 เซนติเมตรกับอีก 8 มิลลิเมตรนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 จะมีหน่วยเกี่ยวกับเมตร และก็เซนติเมตรใช่ไหมคะ เวลาเราคูณนะคะ เราจะเริ่มคูณจากหน่วยที่เป็นเซนติเมตรเนาะ 50 คูณ 12 ค่ะ 50 คูณ 12 นะคะ เริ่มคูณจากหลักหน่วยก่อนเนาะ 2 คูณ 0 ก็ได้เป็น 0 นะคะ 2 คูณ 5 ในหลัก 10 ก็จะเป็น 10 ใช่ไหมคะ จากนั้นเราจะขยับมาคูณที่หลัก 10 นะคะ นำ1ไปคูณ0ค่ะ1คูณ0ได้เป็น0นะคะ เขียนให้ตรงเลข1นะคะ ต่อไปนำ1ไปคูณ5ค่ะ1คูณ5ก็ได้เป็น5นะคะ จากนั้นนำเลข2จำนวนนี้มาบวกกันค่ะ0ไม่มีตัวบวกดึงลงมาเนาะ0บวก0ได้0 1บวก5ก็เป็น6นะคะ ดังนั้น50คูณ12ก็จะได้เป็น600นะคะเราเขียน600ไว้ก่อนเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะไปคูณที่หน่วยที่เป็นเมตรเนาะนำ12ไปคูณ24ค่ะ เริ่มคูณจากหลักหน่วยนะคะ นำ2ไปคูณ4ค่ะ2คูณ4ได้เป็น8เนาะ จากนั้นนำ2ไปคูณ2ในหลัก10ค่ะ2คูณ2ก็ได้เป็น4นะคะ จากนั้นเราจะขยับมาคูณที่หลัก10ค่ะ1คูณ4 1คูณ4ก็ได้เป็น4นะคะ แต่เขียน4ให้ตรงกับหลัก10เนาะ นำ1ไปคูณ2ค่ะ1คูณ2ก็ได้เป็น2จากนั้นนำเลข2จำนวนมาบวกกันค่ะ8ไม่มีตัวบวกดึงลงมาค่ะ4บวก4เป็น8นะคะ2ไม่มีตัวบวกดึงลงมานะคะ24คูณกับ12ก็จะได้เป็น288เนาะ288นะคะ จากความสัมพันธ์ของหน่วยวัดความยาวนะคะ เราจะได้ว่า100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตร ดังนั้น600เซนติเมตรจะเท่ากับกี่เมตรคะ100เท่ากับ1เมตร ดังนั้น600ก็จะเท่ากับ6เมตรนะคะ ดังนั้นเราจะแปลงตรง600เซนติเมตรให้เป็น6เมตรนะคะ ตรงนี้ก็หายไปเนาะ แสดงว่าหน่วยเซนติเมตรก็จะเหลือ0ใช่ไหมคะ หน่วยเมตรค่ะจาก288โดนกระจายมา6ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น200เท่าไหร่คะ94เนาะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ294เมตรกับอีก0เซนติเมตรนะคะ ข้อ3นะคะจะมีหน่วยเป็นกิโลเมตรแล้วก็เมตรเนาะ เวลาคูณค่ะ เราจะคูณทีละหน่วยเนาะ เริ่มคูณในหน่วยเมตรก่อนค่ะ7คูณ8ได้เท่าไหร่คะ7 8เป็น56เนาะ ดังนั้นเราจะใส่6แล้วทด5ไปหลักข้างหน้านะคะ ต่อไปนำ7ไปคูณ9ค่ะ7คูณ9ได้เป็น63แต่มีตัวทดอีก5ค่ะ63บวก5ก็เลยเป็น68เราก็เลยใส่8แล้วทด6ไปหลักข้างหน้านะคะ ต่อไปค่ะ เราจะนำ7ไปคูณหลักร้อยค่ะ7คูณ1ในหลักร้อยก็ได้เป็น7แต่มีตัวทดอีก6นะคะ7บวก6ก็เป็น13เขียนลงไปเลยเนาะหน่วยเมตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นเราจะนำ7ไปคูณหน่วยกิโลเมตรค่ะ7คูณ6ได้เท่าไหร่คะ7คูณ6ได้42เนาะ7 6เป็น42แสดงว่าข้อนี้จะตอบ42กิโลเมตรกับ 1,386 เมตรนะคะแต่ 1,000 เมตรของเราเนี่ยเท่ากับ1กิโลเมตรใช่ไหมคะตรงนี้เกิน 1,000 แล้วเนาะดังนั้น 1,386 เมตรเกิดจากอะไรก็เกิดจาก 1,000 บวกอยู่กับ 386 เมตรนะคะซึ่ง 1,000 เมตรมีค่าเท่ากับ1กิโลเมตรใช่ไหมคะดังนั้นเราแปลงเลยค่ะ 1,000 เมตรตรงเนี้ยแปลงมาหน่วยกิโลได้เป็น1กิโลเมตรเนาะเมื่อเราแปลงไปแล้วนะคะแสดงว่าหน่วยเมตรของเราก็จะเหลืออยู่ที่386นะคะหน่วยกิโลเมตรค่ะมีอยู่42กิโลเมตรบวกกับ1ก็จะเป็น43กิโลเมตรดังนั้นข้อนี้จะตอบ43กิโลเมตรกับอีก386เมตรค่ะข้อ4นะคะจะมีหน่วยเมตรกับหน่วยเซนติเมตรเนาะเวลาคูณเราจะคูณทีละหน่วยนะคะเราจะเริ่มคูณที่หน่วยเซนติเมตรก่อนเลยค่ะนำ4มาคูณ2ในหลักหน่วยค่ะ4คูณ2ก็ได้เป็น8นะคะนำ4ไปคูณ7ในหลัก10ค่ะ4คูณ7ได้เป็น28เราก็เขียนลงไปเลยค่ะ28หน่วยเซนติเมตรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะดังนั้นเราจะขยับไปคูณที่หน่วยเมตรค่ะนำ4ไปคูณ3ในหลักหน่วยค่ะ4คูณ3ได้เป็น12เราก็เลยใส่2แล้วทด1ไปหลักข้างหน้านะคะนำ4ไปคูณ8ค่ะ4คูณ8เป็น32แต่มีตัวทดอีก1ก็เลยเป็น33ใช่ไหมคะแสดงว่าข้อนี้ตอบ332เมตรกับอีก288เซนติเมตรนะคะแต่เราทราบว่า100เซนติเมตรมีค่าเป็น1เมตรใช่ไหมคะตรงนี้288เกิน100แล้วเนาะ288เกิดจากอะไรก็เกิดจาก200บวกอยู่กับ88นะคะ100เซนติเมตรเป็น1เมตรดังนั้น200เซนติเมตรก็จะเป็น2เมตรเนาะเราก็แปลงหน่วยเลยค่ะ200ตรงนี้เราแปลงเป็นเมตรได้เป็น2เมตรเนาะแสดงว่าหน่วยเซนติเมตรก็จะเหลืออยู่ที่88นะคะหน่วยกิโลเมตรค่ะมีอยู่332กับตัวทดอีก2ก็เลยเป็น 334 นะคะ ข้อนี้เลยตอบ 334 เมตร กับอีก 88 เซนติเมตรค่ะ ข้อ 5 นะคะ มีหน่วยเป็นเซนติเมตรกับมิลลิเมตรค่ะ เวลาคูณนะคะ เราจะเริ่มคูณทีละหน่วยเนาะ คูณนี่ก่อนเลยค่ะ หน่วยมิลลิเมตรเนาะ นำ5ไปคูณ 9 ค่ะ 5คูณ9ได้เป็น 45 เนาะ เราก็เขียนลงไปเลยค่ะ 45 นะคะ เสร็จแล้วเราจะขยับไปคูณที่หน่วยเซนติเมตรนะคะ5คูณ0ได้เป็นเท่าไหร่คะ5คูณ0ก็ได้เป็น0เนาะ5ไปคูณหลัก10ค่ะ5คูณ2ในหลัก10ก็ได้เป็น10เลยใส่0แล้วทด1นะคะ สุดท้ายค่ะนำ5ไปคูณ1 5คูณ1เป็น5กับตัวทดอีก1ก็เลยเป็น6แสดงว่าข้อนี้ตอบ600เซนติเมตรกับอีก45มิลลิเมตรนะคะ แต่ข้อนี้นะคะ10มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตรใช่ไหมคะ ดังนั้นตรงหน่วยมิลลิเมตรเกิน10แล้วเนาะ45มิลลิเมตรเกิดจากอะไรก็เกิดจาก40บวกอยู่กับ5มิลลิเมตรเนาะ10มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตร ดังนั้น40มิลลิเมตรก็จะเป็น4เซนติเมตรนะคะ เราก็แปลงเลยเนาะ40เราก็แปลงค่ะ40มิลลิเมตรแปลงมาหน่วยเซนติเมตรได้เป็น4เซนติเมตรเนาะ หน่วยมิลลิเมตรของเราก็จะเหลือแค่5นะคะ หน่วยเซนติเมตรค่ะ600บวกกับ4ก็เลยเป็น604นะคะ แสดงว่าข้อนี้ตอบอยู่ที่604เซนติเมตร กับอีก5มิลลิเมตรค่ะ ข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 มีหน่วยเป็นกิโลเมตรกับเมตรนะคะ เวลาคูณเราจะเริ่มคูณจากหน่วยเมตรก่อนเลยเนาะนำ9ไปคูณ0ค่ะ9คูณ0ก็ได้0เนาะ9คูณ0ค่ะ9คูณ0ก็ได้0นำ9ไปคูณ7ค่ะ9คูณ7ได้63นะคะ เราก็จะเขียน63ไว้ แสดงว่าหน่วยเมตรของเราได้เป็น 6,300 เมตรเนาะ ต่อไปค่ะเราจะนำ9ไปคูณหน่วยกิโลเมตรค่ะ9คูณ0ในหลักหน่วยก็ได้เป็น0 9คูณหลัก10ค่ะ9คูณ9ได้เป็น81 81เราจะใส่1แล้วทด8ค่ะใส่1แล้วทด8นะคะ และสุดท้ายค่ะนำ9ไปคูณหลักร้อย9คูณ8ในหลักร้อยก็ได้เป็น72แต่มีตัวทดอีก8ก็เลยเป็น80เนาะ คำตอบจะอยู่ที่ 8,010 กิโลเมตรกับอีก 6,003 เมตรนะคะ ซึ่งเราทราบว่า 1,000 เมตรจะเท่ากับ 1 กิโลเมตรใช่ไหมคะ ตรงนี้เขาเกิน 1,000 แล้วเนาะ ดังนั้น 6,300 เมตรเกิดจากอะไรก็เกิดจาก 6,000 บวกอยู่กับ 300 เมตรใช่ไหมคะ 1,000 คือ 1 กิโลเมตรใช่ไหมคะ ดังนั้น 6,000 เมตรก็คือ 6 กิโลเมตรเนาะ ดังนั้นเราก็แปลงเลยค่ะ 6,000 เมตรก็แปลงมาได้เป็น 6 กิโลเมตรนะคะ แสดงว่าหน่วยเมตรของเราก็จะเหลืออยู่ 300 เมตร 8,010 บวกกับ 6 ก็เลยเป็น 8,016 กิโลเมตร กับอีก 300 เซนติเมตรนะคะ ตอบค่ะ 8,016 กิโลเมตร กับอีก 300 เมตรค่ะ ค่ะสำหรับหน้า 62 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ